ทำอะไรครับ
ปิดน้ำครับ
ปิดน้ำทำไมประเสริฐ
เบืองน้ำ เก็บน้ำไว้ใช้ในอนาคต
เด็กๆทำอะไรอยู่ครับ
ตากแดดอยู่ครับ
ร้อนไหมครับร้อนไหม
ร้อนครับ เอาครูครับเอาแสงแดดไปใช้เป็นพลังงานได้ไหมครับ
ครูก็ว่าน่าจะใช้งานได้นะเอ้าเด็กๆช่วยครูคิดหน่อยครับว่าจะใช้งานได้ไหมนาทีเอาแสงแดดไปใช้งานอะไรได้บ้างครับ
ชาร์จทีวี ชาร์จ ชาร์จทีวี ชาร์จ เอาไปเปิดไฟบ้านไปใช้ไฟบ้านนะครับ
ฟาโลกี้ครับใช้อะไรได้บ้าง
เอาไปชาร์จแบตเตอรี่รถยนต์ครับ
ถ้าทำอย่างนี้ได้จริงๆนักเรียนคิดว่าพลังงานแสงแดดมันจะดีไหมครับ ดีไหมครับ
ดีครับ
ดีนะครับเพราะว่าพลังงานแสงแดดเป็นพลังงานที่ใช้แล้วไม่หมดไปนะครับใช้ได้ตลอดนะครับเป็นพลังงานสะอาดนะครับ
ใช่
คิดเห็นผ่านทาง SMS 4111005
100.5 คืบหน้าข่าว News Update ช่วง Good Morning อาเซียน โดยวีรวรรณวรรุตและบวรพงศ์วัฒนาธนากุล
ขณะนี้เวลา 7:20 น.ก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Good Morning อาเซียนแล้วก็เป็นช่วงที่เราจะสัมภาษณ์คุณสุภชัยเกตุดีนะคะท่านเป็นครูนะของโรงเรียนสุเหร่าแสนแสบอยู่ที่สำนักงานเขตคลองสามวากทมนี่เองนะแล้วก็เป็นหนึ่งในผู้ชนะจากการประกวดคลิปวิดีโอการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมด้านพลังงานของปตท.นะคะ
ครับ อืม อืม ครับผม
ไป พูดคุยกับคุณสุภชัยซึ่งตอนนี้ก็อยู่ที่ญี่ปุ่นอยู่อะนะ
อืม ครับผม
ฮะ ไปเที่ยว4 วันด้วยกัน <laughs> เอาละค่ะ
<laughs>
ไปพบกับคุณสุภชัยกันเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณสุภชัยครับ
สวัสดีค่ะอืม
สวัสดีครับคุณวิรวันกับคุณบวรพงศ์นะครับ
ครับ โอ้ขอบคุณ
โอ้โหเสียง
แล้วก็สวัสดี
มากครับ
สดใส
ผู้ฟังทุกท่านนะครับ
ครับผมขอบคุณครับที่มาเข้าสายกับรายการเราเช้านี้ครับ
เออ เป็นยังไงบ้างคะที
ครับผม่
ได้รับการคัดเลือกของคุณสุภชัยนี่เป็นภาพยังไงคะ
ช่วย
อ
ตัววิดีโอครับ
นดับแรก ขออนุญาต กล่าวถึง FM 100.5 กับปตทหน่อยนะครับ
อืม
ครับผมเชิญครับ
เบื้องต้นก็ขอบคุณมากนะครับที่
ค่ะ
ให้โอกาสมาดูงานนะครับครั้งนี้
อืม
อืม
ครับผม
ช่วยเล่าถึงความประทับใจได้ไหมครับว่าประทับใจจุดไหนในทริปการเดินทางไปที่ประเทศญี่ปุ่นไปดูโรงบำบัดและสร้างพลังงานน้ำไหมครับ
โอ้ตั้งแต่มาเลยครับพี่
<laughs>
<laughs> ทุกจุดเลย
ค่ะ
ทีมงานด้วยแล้วก็ผู้โชคดี7ท่านนะครับ
นะครับ อ๋อ
อืม
ใช่ครับก็ทุกคนก็เก่งทั้งนั้นนะครับ
แต่ละ อืม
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 ก็ตั้งแต่มาถึงก็ ปรับสภาพนิดนึงเพราะอากาศจะหนาวนะครับ
ค่ะ
ครับ
มีหิมะตกด้วยครับ
อื
โอ้ ค่ะ
มเป็นไปแบบที่เรา ภาพที่เรานึกไว้ในหัวเราตอนแรกหรือเปล่าครับว่าไปถึงแล้วเนี่ยมันเป็นแนวทางของการสร้างโรงบำบัดน้ำการสร้างพลังงานน้ำเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมที่เราคาดหวังไว้ครับไปแล้วไปพบเจออะไรใหม่ๆบ้างครับ
อันดับแรกก็ไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะโอเคขนาดนี้นะครับเพราะว่า
อืม
อืม
เราก็ดูข้อมูลคร่าวๆแล้วแต่พอมาดูที่จริงนะครับ ใช้ได้เลยครับเพราะว่า
อืม
ทั้งเทคโนโลยีทั้งผู้คนทั้งอะไรเงี้ยใช้ได้เลยเรื่องการระบายน้ำของพี่เขาเกริ่นไปแล้วนะครับว่าโปรเซสก็เป็นยังไงบ้างนะครับ
อืม อืม อืม
คือเขาใช้งานจริงนะครับคือของทุกอย่างที่เขาทำเนี่ยเขาจะไม่ทิ้งเลย
อืม อืม
อืม
ไม่ทิ้งเลยนะครับตั้งแต่น้ำตั้งแต่ของที่เป็นตะกอนสามารถไปผลิตเป็นพลังงานไฟฟ้าได้ไปผลิตเป็นพลังแก๊สได้อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ คุณสุภชัยช่วยเล่านิดนึงเมื่อกี้ที่ฉันถามว่าในภาพที่คุณสุภชัย
อืม
อ๋อครับ
ส่งเข้าประกวดเนี่ยเป็นในลักษณะไหนดิก็อยากจะรู้อะนะคะ
อืมอืมอืม เออเออ
ครับครับครับ
ค่ะ
พอดีผมเป็นครูนะครับก็อยู่กับเด็กนะครับ
เออ เออ
ครับ
ก็ตอนแรกก็คิดว่าจะถ่ายคลิปอะไรดีอะไรเงี้ย
อืม
พอเจอเด็กๆที่เราสอนอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม
แล้ววันนั้นก็บังเอิญสอนกลางแจ้งด้วยเป็นวิชาลูกเสือ
อืม
แล้วแดดมันก็ร้อน
อืม
ก็ประมาณคาบเช้าอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยเด็กก็ถามว่าครูไม่ร้อนจังอะไรเงี้ย
อืม
ผมก็เลยหยิบกล้องมาถ่ายแล้วถาม ถ้าเกิดมันมีแดดอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราเอาแดดไปใช้พลังงานได้ไหม
อืม อืม
เด็กก็เริ่มสนใจแล้ว
อืม
อ่า
อะไร ผมหยิบกล้องมาถ่ายเลยครับ
ค่ะ
ก็ถามเด็กพูดคุยเป็นธรรมชาติเนี่ย
อืม
อ่าฮะ
ครับ เด็กก็ตอบเราเพราะเด็กเราสอนอยู่แล้วอะไรเด็กก็
อ่า
ไม่เกรงอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
อืม
ก็พูดคุยธรรมดาถามไป
อ๋อ
อ๋อ
อะไรเงี้ย
อืมเท่ากับว่าฟังดูแล้วเนี่ยหนึ่งในแรงบันดาลใจคือน้องน้องน้องนักเรียนด้วย
ค่ะ อืม น้องๆนักเรียนด้วย
ใช่
นะครับก็เป็นสิ่งที่เพราะว่าอาจารย์ก็สอนอยู่ด้วย
ค่ะ เห็นไหม ไม่ต้องยากเลยนะอยู่ที่ว่ามองเนี่ยเป็นเรื่องจริงเลยใช่ค่ะนะคะ
เออ คือจะเป็นไหวพริบเลยแหละเนาะ อืม จริงๆอาจารย์มีมุมมองต่อเรื่องการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมการดูแลสิ่งที่อยู่รอบๆเขาเราเนี่ยครับธรรมชาติเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับมองยังไงครับในปัจจุบันใน
อ่ะ อืม
มุมมองเนี่ยนะครับ
ประเทศไทย มุมมองว่าเรา
ถ้าเราใช้
อืม
ขออนุญาตอีกทีนะครับพอดีเสียงมัน
ครับผมอยากทราบว่าอาจารย์สุประชัยนะครับมองเรื่องการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแนวคิดในบ้านเราปัจจุบันเป็นอย่างไรเราควรจะเพิ่มเติมอะไรมากแค่ไหนครับ
ตอนนี้เราต้องเริ่มแล้วนะครับเพราะว่าถ้าไม่เริ่มมันก็
อืม
มีปัญหาแน่นอน
นะ
อันดับแรก
อืม
ค่ะ
เราต้องเริ่มจากเด็กนี่แหละครับ
อืม
อืม
อ่า
ปลูกฝังให้เด็กรักพลังงานนะครับไม่ว่าจะเป็นพลังงานน้ำพลังงานแดด
อืม
ถ้าเด็กๆโตไปเราเอาพลังงานพวกนี้มาใช้
อือฮึ
มันน่าจะดีกับประเทศเรานะครับ
ค่ะ
อืมอืม
สร้างจิตสำนึกตั้งแต่เด็กๆเลยอะนะคะ
ใช่
อืม
อืมอืมอืม
อืม
แล้วที่คุณสุภชัยได้ไปดูงานเนี่ยนะคะในครั้งนี้เนี่ยมีความที่คิดว่าได้เรียนรู้อะไรต่างๆเพิ่มขึ้นมาแล้วเป็นประโยชน์แล้วก็จะนำกลับมาใช้แล้วก็บอกเด็กๆยังไงมากน้อยแค่ไหนอะคะ
ก็ต้องเป็นกระบวนการคิดนะเนาะครับเนาะ
ค่ะ
อันดับแรกก็ต้องคิดเป็นระบบก่อนอะไรเงี้ย
อืม
อืมค่ะ
แล้วก็ให้เด็กดูว่ามันสามารถใช้งานได้จริง
อืม
ซึ่งเป็นประเทศที่เขาพัฒนาแล้ว
อืม
ค่ะ
เขาสามารถเอาไปใช้งานได้จริงอะไรเงี้ย
อืมอืม
มันไม่ใช่แค่ในหนังสือหรือตำราอย่างเดียวอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ค่ะ
เนาะเออจริงๆพอพูดถึงเรื่องกิจกรรมของที่คณะ100.5ร่วมกับทางปตทนะครับที่ไปดูโรงบำบัดและสร้างพลังงานน้ำที่ประเทศญี่ปุ่นที่คานาซาวะเนี่ยเชื่อว่าช่วงที่มีการประกวดนะครับคงมีผู้ที่ส่งวิดีโอคลิปวิดีโอเข้าไป ชิงประกวดด้วยเนี่ยเป็นหลักร้อยเลยทีเดียวทีนี้ ถ้าเกิดสมมติคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่แล้วสนใจรอบหน้ามีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอะไรอยากจะฝากไว้ครับสำหรับท่านที่อยากจะผลิตคลิปวิดีโอดีๆออกมา
อันดับแรกเลยนะครับ
ครับ
เราอย่าคิดครับ
อืม
ทำเลยครับ
อืม
อืม
จะดีไม่ดีเราอย่าเพิ่งตัดสินตัวเองครับต้องให้
อ่า
อืม
กรรมการเขาดูขอให้แค่มีไอเดียอย่างเดียว
อ่านะ
อืม
มองที่คนอื่นเขาไม่คิดกันอะไรเงี้ย
อืม อื
อืม
ม
นะ
แล้วคุณก็จะเป็นผู้โชคดีนะครับ
ค่ะ
อืม
อืม แล้วช่วยเล่าความประทับใจเพิ่มเติมหน่อย <laughs> เป็นยังไงบ้างคะณขณะนี้เดี๋ยววันนี้ก็จะไปที่ไหนนะเมื่อกี้ที่คน
อืมอืม
ไทยโตเกียวครับ
แรกเลย
ไปนั่งชินคันเซ็นไปอะไรด้วย
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ
เออนี่เป็นครั้งแรกใช่ไหมที่คุณสุภชัยได้ไปญี่ปุ่นอืม
ใช่ครับ
ค่ะ
อืม
ใช่ครับ
ค่ะ
อืมเป็นก็ถือว่าไปในช่วงระยะเวลาที่คนไทยหลายท่านก็อาจจะอยากไปด้วยเนาะเนาะอืม
ก็อยากไปอยู่แล้วเนาะ ค่ะอืม เล่าความประทับใจหน่อยว่าคนญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้างนะที่ได้ไปสัมผัสแล้วเนี่ย ค่ะ
ในเรื่องของระเบียบวินัยแนวคิดมีความรับผิดชอบต่อสังคมเออใช่
อืม หรือการเดินทางเป็นยังไงเนาะ
อืม
ค่ะ
เอออ่ะครับก่อนหน้านี้ที่จะไปดูที่คานาซาวะวอเตอร์นะคร
ครับ
เออั
บทางทีมงานก็พาไปดูเรื่องตัวของ การรีไซเคิลนะครับ
อืม
อืม
ของขยะนะครับซึ่งเราไปฟังแล้วเราก็แบบรู้สึกสุดยอดเลย
อืม
ค่ะ
มันไม่ใช่แค่ระบบพอดีนะครับมันเริ่มจากผู้คนในเมือง
อืม เออ
อืม
คนไม่ใช่คนเดียวนะคนเป็นแสนเป็นหมื่น
ค่ะ เออ
อืม
ที่สามารถจะทำอะไรพร้อมๆกันได้
ค่ะ
อืม
อืม
process แรกเลยก่อนที่จะมาแยกโฟมนะครับ
ครับ
อืม
ผู้คนในเมืองต้อง ที่ใช้โฟมเสร็จอะต้องล้างโฟม
อืม
อืม
แล้วไปทิ้งตามที่เขา
อ๋อ ค่ะ
ตามเติมนี่ว่าที่เขาตั้งจุดไว้อะไรเงี้ยครับ
อ๋อฮะ
แล้วของพวกนี้ก็จะส่งไปโรงงาน
อ่า
อืม
ซึ่งเป็น process ที่แบบ เขาบอกว่าคนประเทศอื่นทำไม่ได้
อืม
นอกจากญี่ปุ่นคนเดียวนอกจากญี่ปุ่นประเทศเดียว
<laughs>
เรื่องแบบนี้มันอยู่ที่ใจ
แหมก็พูดอย่างนั้นเลยนะนี่มันเจ็บปวดนะไม่เราต้องทำให้ได้นะคะ
มัน ใช่ใช่
ครับ
ถูกไหมฮะค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
อืม
ไม่ผมถามว่ามีนโยบายไหมที่จะไปทั้ง
เออ
ครับ
โรงงานที่ในประเทศกลุ่มอาเซียนของเรา
เออเออค่ะ
เออเออ
เขาบอกว่า ขายที่ประเทศญี่ปุ่นประเทศเดียวครับ
อืมเนาะ
อ๋อ
งั้นขอทิ้งท้ายอีก
เอาละดูเวลาเออเออ
สักหนึ่งคำถามแล้วกัน
เอาสั้นๆเลยนะอ่ะ
เมื่อคุณครูสุภชัยกลับมาถึงประเทศไทยแล้วอยากจะทำอะไรใหม่ๆครับจากแนวคิดที่ได้จากญี่ปุ่น มีไว้อย่างไรในใจ
อันดับแรกนะครับก็ต้องสอดแทรกในเนื้อหาวิชาที่เราสอนนะครับ
อ่าค่ะ
อืม
เรื่องพลังงานที่มันเหลืออยู่อัน
อืม
ไม่มากนัก ของ
ค่ะ
อืม
ประเทศเรานะครับไม่ว่าจะเป็นพลังงานแดดนี่แหละ แล้วเด็กสามารถไปทำอะไรได้บ้าง
อืม
อืม
ปลูกฝังตั้งแต่ เด็กๆนี่เลยครับ
อืม
ค่ะ
อืมโอ
นะเอาละ
เค
ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคุณสุภชัยคะกลับมาก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะ
ครับผมครับ
คร
คะ
ครับผมครับ
ับสำหรับเช้านี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ อ่ะนั่นก็เป็นข้อคิดเห็นนะ
อืม
ของผู้ที่ได้รับรางวัล
ครับ
จากการประกวดคลิปวิดีโอการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมด้านพลังงานเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ
ที่เป็นความร่วมมือระหว่างปตท.แล้วก็คลื่น FM 100.5นะ
อืมเนาะ
ก็จะมีโครงการไปเรื่อยๆอีกนะคุณฟังคอยติดตามนะแล้วส่งเข้าประกวด
ใช่ครับ ทางคลื่นเรา
ค่ะ
100.5 นะครับ
อืม
จะมีประชาสัมพันธ์อยู่เรื่อยๆสำหรับวันนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ก็เต็มเต็มเหยียดกันนะครับ กับ 3 ช่วงรายการ
ค่ะ
Good Morning ASEAN ของเรานะครับ 7:29 นาทีแล้วก่อนอื่นเลยนะครับ
ค่ะ
ต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ฟังที่ติดตามเราอยู่ทั่วประเทศนะครับ รวมถึงทั้ง 53 สถานีที่ช่วยถ่ายทอดสัญญาณด้วยนะครับ
ค่ะทุก SMS ทุกข้อความนะคะแล้วก็พบกับเราทั้งสองคนใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
เออ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักของครูทุกคน วันนี้ครูจะมาสอนการใส่รูปภาพลงในชิ้นงานของนักเรียนกันนะคะ วันนี้ครูจะทดลองใส่รูปภาพโลโก้โรงเรียนของเรากันค่ะ ให้นักเรียนคลิกที่ไฟล์ และคลิกที่ Open ค่ะ จากนั้นคลุมรูปภาพโลโก้นะคะ คลิก Edit และคลิก Copy ค่ะ คลิกเมาส์ที่ชิ้นงาน1ทีนะคะ คลิก Edit และคลิก Paste จากนั้นครูจะคลิกโลโก้เขตคลองสามวาของเราค่ะ ซึ่งไฟล์งานของเราจะเป็น JPG หรือ JPEG นะคะ ต่อมาคลุมโลโก้เขตคลองสามวาค่ะ คลิก Edit แล้วคลิก Copy คลิกที่ชิ้นงาน1ที คลิก Edit และคลิก Place ให้นักเรียนสังเกตนะคะว่าพื้นโลโก้เขตคลองสามวาจะมีพื้นสีขาวติดมาด้วย ครูจะทำการลบพื้นที่สีขาวของโลโก้ออกนะคะ โดยให้นักเรียนคลิกขวา แล้วเลือกไปที่ Magic Wand Tool เพื่อเลือกเครื่องมือ Magic Wand Tool กันค่ะ แล้วนำเมาส์ไปคลิกที่พื้นหลังสีขาวของโลโก้เขตคลองสามวา จากนั้นคลิกที่ Edit และคลิก Cut หรือกดแป้น Delete ที่คีย์บอร์ดได้เลยค่ะ เมื่อลบพื้นหลังออกแล้วนะคะ ถ้ายังมีเส้นประคือสถานะการคลุมพื้นที่อยู่ ให้นักเรียนคลิกที่ไอคอนสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมปะ เพื่อยกเลิกคำสั่งการคุมพื้นที่ และเราจะสามารถใช้คำสั่งอื่นๆต่อไปได้ค่ะ เพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของการย่อขยายภาพ ถ้านักเรียนนำเมาส์คลิกย่อขยายโดยตรง ขนาดของภาพก็จะเพี้ยนจากความเป็นจริง ถ้านักเรียนคลิกไปแล้ว ให้คลิกคำสั่ง Move Tool และคลิกที่ Don't Place นะคะ จากนั้นให้นักเรียนกดแป้นชิปที่คีย์บอร์ดค้างไว้ แล้วคลิกเมาส์ย่อขยายตามความต้องการค่ะ ขนาดภาพจะเหมือนต้นฉบับทุกประการนะคะ นี่คือข้อระวังในการย่อขยายภาพค่ะ